สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนะคะ สิงหาคมเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับนะคะทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่านะคะ พลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมฤตยูเข้าแล้วใช่ไหมนะคะจริงๆแล้วปัดมองว่าในพื้นเรือนชะตาที่ต้องระมัดระวังในดาวมฤตยูมากที่สุดนะก็จะเป็นเรือนอริเรือนมรณะเรือนนะวินาศนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็เลขศาสตร์ในเรือนคู่ขัดแย้งอันนี้ถ้าตรงในอายุปัจจุบันอันนี้ต้องระมัดระวังอันนี้ต้องดูดวงเป็นการส่วนตัวเนาะแต่ส่วน ท่านใดที่มันไม่ตรงในภพเรือนชะตาตรงนี้นะก็ถือว่านะคะเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าภพเรือนชะตาดีเลขศาสตร์ดีอันนี้ปัดมองว่ายังได้รับผลกระทบอะไรไม่มากนะบางคนกลายเป็นว่าเป็นบวกแบบเฉิดฉายไปเลยก็มีนะสถานการณ์พลิกผันได้ตามพื้นดวงด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปั่นโหรา99เนาะนะคะพลังงานไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็นพลังงานไพ่ของควีนถือดาบ ควีนถือดาบเป็นพลังงานไพ่ของราชินีถือดาบเนาะช่วงนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ระวังเรื่องของความขัดแย้งระวังเรื่องของอารมณ์อยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนแบบนี้ก็ได้ด้วยเป็นพลังงานของตัวคุณเองมันเขาอยู่ในจุดที่เรียกว่าอะไรนะต้องตัดสินต้องเด็ดขาดนะแต่ว่าควีนถือดาบก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเป็นเจ้าอารมณ์ของชาวราศีพฤษภด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วชาวราศีพฤษภมักจะได้ไพ่ของควีนถือดาบด้วยเพราะว่าให้พลังงานของผู้หญิง fierce เนาะ <laughs> นะคะเดี๋ยวดูซิว่านะคะพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้คุณได้ไพ่ของควีนถือดาบควีนถือดาบหมายถึงพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ5ดาบกับพลังงานของความเครียดความคิดมากการขัดแย้งเลิกลาขึ้นคู่ไพ่7เหรียญนะถ้าคุณกำลังตั้งคำถามว่าไปลงทุนทำอะไรดีไหมปัจจะบอกว่าไม่แนะนำเรื่องการลงทุนนะกับ2ไพ่ในวันนี้มันพูดถึงอิสรภาพความหวังและรอคอย ความรักความสัมพันธ์ที่มันจะดู toxic เป็นประเด็นเป็นปัญหาก็ได้และหวังว่าจะกลับมาดีก็ไม่ได้กลับมาดีหวังว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์ก็ไม่ได้กลับมาในความสัมพันธ์แล้วรอคอยให้ประสบความสำเร็จควีนถือดาบก็จะบ่งบอกถึงการไม่ประสบความสำเร็จ6คทาค่ะตั้งคำถามในเรื่องของการกลับมาและการขอโอกาสขึ้นคู่ไพ่ควีนถือถ้วยค่ะไหว้พระขอพรหรือการร้องขอให้อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งปัดพูดไปเมื่อกี้แล้วจำได้ไหมว่าวันนี้ถ้าชาวราศีพฤษภกำลังตั้งคำถามในเรื่องของใครจะกลับมาไหมไพ่จะตอบว่าไม่มีการกลับมา และรวมถึง นะคะ <coughs> คาดหวังว่าจะไปไหว้พระขอพรนะให้ประสบความสำเร็จอะพูดเลยจ้ะ Chariot แปลว่าอะไรยากนะคะ Chariot บอกเลยว่าไหว้พระขอพรให้ใครกลับมาก็น่าจะยากอะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะว่า <coughs> 5 ใบออกมาบอกอะไรอัดคลิปช้าเพราะเป็นแบบนี้แหละไอตลอดเวลา <laughs> เสียงไม่ค่อยดีนะแป๊บนึงนะจ๊ะ พลังงานไพ่นะคะ5ใบของชาวราศีพฤษภค่ะว่าออกมาบอกอะไรเพิ่มเติม3คทาค่ะ3คน3ความการ take action การเรียกร้องคุณน่าจะพยายามทำให้ใครคนหนึ่งกลับมาในความสัมพันธ์คุณพยายามจะกอบกู้ครอบครัวกอบกู้ความรักคนนั้นอาจจะเป็นคนเกิดวันพุธได้นะคะ10ถ้วยค่ะเห็นไหม energy ของครอบครัว energy ของการไหว้พระขอพรเดทค่ะเขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะหรือคนเกิดในเดือนนั้นและ5คทาค่ะเป็นพลังงานของความขัดแย้งเลิกลามีแนวโน้มสูงนะ ว่าความขัดแย้งของคุณในที่นี้อาจจะบานปลายถึงขนาดขั้นเลิกลากันได้แล้วการตั้งคำถามในเรื่องของการกลับมาในความสัมพันธ์หรือการขอโอกาสในความสัมพันธ์ชาริออตยังให้พลังงานไพ่ในเรื่องของความยากเช่นเขาอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ห่างไกลเขาเดินทางจากเราไปอยู่ไกลๆแล้วนะเรื่องระยะทางเป็นประเด็นเป็นปัญหาเราเพิ่งจะไปไหว้พระไปขอพรมานะเพื่อให้คนคนนี้กลับมาในความสัมพันธ์แต่ได้ไพ่ของความยากนะคะความเครียดความคิดมากอยู่ในไพ่ของตัวคุณค่ะคุณเอาใครสักคนหนึ่งออกจากสมองไปได้คุณเหมือนจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะยากในการประคับประคองหรือประนีประนอมกันนะคะเดี๋ยวดูไพ่ของคนรักคนรู้ใจเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่านะคะคนรักคนรู้ใจของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่เป็น6ดาบ6ดาบคือแยกอยู่แยกนอนแยกทางข้อดีของเสียงไม่ค่อยมีคืออะไรไหมพูดช้าลงเนาะ <laughs> หลายคนอาจจะชอบนะคะพูดช้าลงค่ะ The Empress ค่ะมักให้คะแนนในลักษณะเกี่ยวข้องกับครอบครัวค่ะหรือคนที่แต่งงานกันแล้วเห็นไหมเขายังมีไพ่ของการไหว้พระขอพรเหมือนกันค่ะพลังงานด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานหรอไหนดูซิไพ่เด็กถือเหรียญค่ะเด็กถือเหรียญคุณกำลังมีไพ่ของควีนถือถ้วยไพ่ของ6คทาที่พูดเรื่องของการกลับหรือไม่กลับ ที่พูดเรื่องของการกลับหรือไม่กลับเขาเองก็มีไพ่ของการกลับหรือไม่กลับเช่นเดียวกันนะคะไพ่เป็นไพ่ของ9เหรียญค่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันหรือคนเกิดในเดือนนั้นคือสิ่งที่เขากำลังรู้สึกกับคุณเนี่ยคือคุณเป็นผู้หญิงที่เฟียสมากสวยรวยมากหน้าตาเย่อหยิ่งจองหองละเอียดยิบย่อยหึงโหด <laughs> นะคะเป็นคนที่รู้สึกเขารู้สึกได้ว่ามันดูตรงเป๊ะชัดเจนจนเกินไปมันดูเป็นอะไรที่เขาเรียกว่านะ ตึงอ่ะตึง <laughs> รวบตึงจนเกินไปเธอต้องชัดเจนกับฉันเธอต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้มากจนเกินไปบางทีนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยการที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ตึงไปแล้วไม่หย่อนไปอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะชาวราศีพฤษภเพราะช่วงนี้ได้ไพ่ใบแรกมาเป็นความ fierce ใช่ไหมนะเป็นความ fierce พอ fierce ไปแล้วแรงไปแล้วดราม่าไปแล้วเรียบร้อยเลยแล้วก็นั่งคิดเอาไงดีว่าจะกอบกู้ยังไงดีวะจะทำยังไงให้เขากลับมาดีวะก็ไปไหว้พระไปขอพรไปร้องขอให้เขากลับมานี่กลับยากอีกหลายคนหวังว่าการไป งอนง้อให้เขากลับมาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราเรียกว่าอะไรนะเฮ้ยมันจะ ตกกลายเป็นเบื้องล่างของเขาไหม <laughs> นะมันจะเปลี่ยนว่าให้เรากลายไปเป็นเบื้องล่างของเขาไหมไม่นะใจเย็นๆนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีมันต้องมีความประนีประนอมยอมความกันนะอารมณ์อร่วยกันให้อภัยกันเหมือนพ่อแม่นะคะกว่าจะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมาได้มันก็ต้องอดทนและให้อภัยเนาะเหมือนเรื่องราวในวันนี้เหมือนกันถ้าเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในเดือนสิงหาคมที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดดราม่าชีวิตและดราม่านี้อาจจะเกิดจากเรื่องของการขัดแย้งเลิกลาเรื่องของอารมณ์นะคะชู้สาวนอกใจว่ากันอีกทีนะเพราะว่าไพ่มันอาจจะไม่ขึ้นนะและในใจความสัมพันธ์ตอนนี้เวลานี้ค่ะเหมือนคนเลิกกันไปแล้วแล้วกำลังคิดเรื่องของการกลับไม่กลับแบบนี้ก็ได้ The Star ให้พลังงานของการ balance ความสัมพันธ์อดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการ balance ในความสัมพันธ์ไพ่ The Sun ค่ะแสงสว่างความสำเร็จ Lover ค่ะเขายังรักอยู่ และเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็น The Sun สำหรับเขาค่ะ5ถ้วยค่ะเครียดคิดมาก พลังงานของการรอคอย ชาวราศีพฤษภคะปั่นมองว่านะเรื่องนี้ถ้ามันเป็นเรื่องของอีโก้ต้องเอาลงจริงๆเพราะว่าคุณ fierce มากแต่เขาอะก็รอคอยที่คุณจะให้คุณไปง้อนะอันนี้บอกเลยนะคะ คุณไปไหว้พระไปขอพรเขาเองก็มีพลังงานก็คิดหรือตัดสินใจในเรื่องของการจะกลับไม่กลับรอการ balance ความสัมพันธ์แปลว่าเขารอคุณแล้วเขายังรักคุณนะ Devil ยังให้ความเสน่หาหรือความมีวิบากกรรมต่อกัน นะคะซึ่งในตรงนี้การเลิกลาการแยกย้ายในความสัมพันธ์นี้คุณยังให้คะแนนเขาดี นะคะเพราะว่าไพ่ Queen ถือถ้วยบอกแล้วคุณให้คะแนนเขาดีเช่นเดียวกันค่ะเขาก็ให้คุณเป็น The Empress เลยเพราะฉะนั้นอะไรใดๆก็ตามค่ะในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทางเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวที่เป็นลักษณะของอารมณ์เขาอาจจะแบบอยู่ห่างไกลกับคุณไปแล้วเดินทางไปแล้วแต่คุณเองพยายามกอบกู้ไปไหว้พระไปขอพรคุณอยู่ในเอจี้ของการรอปัดบอกเลยนะว่า Chariot ต้นร้ายปลายดีและแปลว่ายากและกับบางคนมันดูแปลว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไปอันนี้ต้องพูดแบบนี้นะเพราะตามหน้าไพ่เนี่ยความเป็นไปไม่ได้เนี่ยเกิดขึ้นในข้อนี้และความยากอยู่ในข้อนี้แต่ถามว่าเขาอะ รู้สึกหรือคิดในเรื่องของการกลับมาในความสัมพันธ์ไหมใช่ไหมคุณดูหน้าไพ่นะ เขากำลัง ยื่นมือมาหาคุณนะง้อเถอะ <laughs> ง้อเถอะเนาะนะคะอาจจะเป็นคุณไปง้อเขาหรือเขามาง้อคุณไวเวอร์ซ่ากันก็ได้นะอันนี้ปัดให้ดูหน้างานตามความเป็นจริงแล้วกันเนาะแต่หลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุดก็คืออย่าให้อารมณ์เป็นที่ตั้งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นพอนะคะ เดี๋ยวดูค่ะว่านะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภราศีอะไรเข้ามามีบทบาทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณมากที่สุดนะคะไพ่ของคุณเป็นไพ่ของชาวราศีเมถุนค่ะนะคะไพ่ของนะชาวราศีพฤษภค่ะไพ่เป็นไพ่ของมีนนะคะและพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของกรกฎค่ะใครที่กำลังเกี่ยวข้องกับราศีตรงนี้นะหรือเกิดในเดือนนี้ก็ได้แล้วอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปัดโหรา99นะเพราะ Cancer กรกฎอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มังกร นะคะอันนี้ของเมถุนใช่ไหมก็เป็น Lover เนาะนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนะคะที่พูดไปเมื่อกี้พิจิกเนาะพิจิกนะคะซึ่งนะคะในตรงนี้ปัดดูดวงในเรื่องของความรักตอบเนื้อคู่ตามวันเดือนปีเกิดนะคะวันเดือนปีเกิดจะตอบได้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนคุณภาพความรักของคุณเป็นอย่างไรในปีนี้คุณมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างไรบ้างเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเราจะได้ประคับประคองกันได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะแต่วาสนาไม่ค่อยดีนะคะที่ให้เราเป็นคู่ผัวตัวเมียกันเราก็สามารถที่จะสร้างแต้มบุญนะคะในการเดินหน้าในความสัมพันธ์ได้นะใจความสำคัญคือช่วงเดือนสิงหาคมหลีกเลี่ยงไว้ก่อนคือเรื่องอารมณ์ความขัดแย้งความเฟียสนะคะคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณคุณก็ขอโอกาสจากเขาเขาก็รอให้คุณไปง้ออันนี้ต้องพูดตามไพ่อาจจะไว้เวอร์ซ่ากันก็ได้และในที่นี้ตรงนี้ค่ะหลายๆอย่างถ้าเกิดจากความห่างไกลแบบแนะนำนะว่าความห่างไกลระยะทางมันจะไม่มีผล นะถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรานะกระชับความสัมพันธ์ของเราให้มากยิ่งขึ้นนะคะระยะทางไม่มีผลหรือ2ค่ะมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งเรื่องอารมณ์อันนี้เรียกว่าในตามวันเดือนปีเกิดถ้าคุณตกนะคะ1ฐานพระราหูตกเลขศาสตร์คู่วินาศตกภพเรือนชะตาอริเรือนหินะขัดแย้งง่ายๆแน่นอนและอย่างมฤตยูเข้าในตอนนี้เวลานี้ในอายุปัจจุบันตกเลขศาสตร์ไม่ดีด้วยตกภพเรือนชะตาไม่ดีด้วย อารมณ์เหมือนโดนเตะปัก วูบไปเลยหายไปเลยจบไปเลยเรื่องที่ไม่น่าเป็นเรื่องเขาไปเลยเฉยเลยอะไรแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรใดๆก็ตามค่ะชาวราศีพฤษภที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณกำลังเจอเรื่องราวแล้วคุณจะต้องมาถามแน่นอนว่าอปัดเกิดเคสจริงๆทะเลาะกันนิดเดียวเขาไปเฉยเลยเขาจะกลับมาไหมเป็นเนื้อคู่กันไหมเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรเพราะตามไพ่ในวันนี้ตอนนี้เวลานี้ปัดบอกเราว่าคุณยังอยู่ในเอจี้ของการเลิกลาที่ส่งผลทำให้ตัวเองเครียดคิดมาก นะเอาเขาออกจากสมองไม่ได้ยังมีความหวังอยู่ในนั้นแต่เหมือนทรงจะรู้ว่าน่าจะไม่ประสบความสำเร็จน่าจะกอบกู้ยากมากๆและในความเฟียสของตัวคุณหรืออีโก้ในตัวคุณก็ตามถ้าไม่ลดตรงนี้ลงนะ moment น่าจะยากจริงๆซึ่งในตอนนี้เวลานี้ปัดบอกไปแล้วว่าคนรักคนรู้ใจของคุณเขาก็ต้องการให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ไหมกลับนะคะทีนี้ถ้าเป็นมุมรักซ้อนรักสามเศร้าผิดศีลอันนี้ก็ protect ตัวเองนะไม่แนะนำด้านการผิดศีลนะคะดูดวงเป็นการส่วนตัวแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน moment ของคู่รักปัดแนะนำว่าอะไรใดๆก็ตามค่ะการประคับประคองหรือการสร้างแต้มบุญเป็นเรื่องที่นำพาให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะเดี๋ยวเราดูเพิ่มเติมค่ะว่าพลังงานไพ่บทสรุปนะคะและพลังงานไพ่ของ คำแนะนำนะคะมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีพฤษภเนาะนะคะพลังงานไพ่ใบแรกค่ะเป็น The Magician ค่ะไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลแล้วนะ <laughs> ชาวราศีพฤษภช่วงนี้อาจจะดูดวงบ่อยเนาะนะ The Magician ค่ะ คุณต้องการหาแนวทางค่ะ คุณยังรู้สึกและคุณยัง sense ได้ว่าคนคนนี้นะคะ ต้องการที่เขายังเขาเรียกว่าไงยังรักกันอยู่อะเรายัง sense ได้ว่าคนคนนี้ยังรักกันอยู่นะคะเจ็ดคทาค่ะ แต่การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งในตรงนี้มันค่อนข้างเป็นความดราม่ามากๆเหลือเกินแล้วสี่เหรียญค่ะ อย่างที่บัตรบอก ระวังการ save ตัวเองมากเกินไป เช่นอปาดไลน์ไปดีไหมง้อดีไหม กลัวง้อแล้วอะกลัวไลน์ไปแล้วอะแต่เขาไม่ตอบอะเขาไม่รับอะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ นะเนี่ย moment แบบนี้นะ หรือบางคนก็บอกว่าไปหาเขาดีไหมแต่กลัวเขาไม่กลับอะเป็นคืออะไรใด ๆ ก็ตามอะ มันเป็นความรู้สึกว่า จะทำหรือไม่ทำดี เพราะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอะเจ็ดคทานะขึ้นคู่ไพ่ เจ็ดคทาคือความขัดแย้งอุปสรรคปัญหามาดูความยาก การไปง้อมก็ยากยาก save ตัวเองค่อนข้างมากแต่รักไหมรัก บอกแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ราชินีถือดาบเนาะราชินีถือดาบเนาะนะคะ จะให้แบบมาทำตัวเหมือน ไม่ได้เดี๋ยวเสียฟอร์ม <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเสียการ control หรืออะไรสักสิ่งอย่างนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภคะนะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่คำแนะนำในตอนนี้เวลานี้ ถ้าคุณเลือกที่จะวางนิ่ง วางเฉย เลือกที่จะแอบส่องแอบดูอย่างเดียว ไม่คิดจะ take action อะไร คิดแต่ว่ามันเป็นประเด็นเป็นปัญหา มันน่าจะแก้ไขยาก น่าจะเป็นแก้ไขไม่ได้ แต่คุณก็รักเขา แล้วคุณก็คิดว่าเขาก็รักคุณในที่นี้เนี่ย เฮ้ยแบบคิดว่าลองแก้ไขกันก่อนดีกว่าไหม น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะ ลอง take action ก่อนดีกว่าไหม บางครั้งในเรื่องราวของการทะเลาะกันของคนสองคนนะคะ ทุกครั้งเนี่ยมันจะต้องมีบาดแผลเกิดขึ้นแน่นอน เราก็ต้องรักษาบาดแผลนั้นนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่เราหรือจะเกิดขึ้นที่เขา ถ้าไม่รักษาให้หายเลยในตอนนั้นเนี่ย เดี๋ยวแผลมันจะเรื้อรังแล้วติดเชื้อนะจ๊ะ ข้างหน้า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  บวกนะคะบวกกันเข้าไปบวก1บวก2บวก3เดี๋ยวกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเกิดเคสนี้มาแล้วหลายครั้งก็ได้นะ ที่ปัดบอกมันเกิดจากความสะสม แล้ววันนี้ดาวมฤตยูเข้าด้วย จบง่ายเลย จบง่ายหายวาร์ปเลย เลิกอดทนเลย เลิกประนีประนอมเลย เลิกรักษาเลยแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภเองที่รักนะ แต่เลิกเยียวยาแล้วแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าคุณกำลังอยู่ใน energy ที่ vice versa กันนะ ก็ให้ลองถามใจตัวเองว่าเฮ้ยมันหมดความเยียวยาแล้วจริงๆไหมรักแต่หมดความเยียวยาแล้วจริงๆไหมไม่รักษาแล้วจริงๆไหมนะ ก็นะลองแก้ไขวิธีทางที่มัน happy กับตัวเองแบบถูกต้องก่อนนะคะ ก็ให้ลองนึกถึงความคิดความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะ <laughs> ฟังไพ่ในวันนี้ก็ลองดูซิ คือหมอก็ปรารถนาดีเนาะ อยากให้ทุกคนสมหวังสมความปรารถนาแหละ แต่ก็แอบเอะใจว่าเฮ้ยความ fierce ของชาวราศีพฤษภ คือชาวราศีพฤษภเป็นคนที่อดทนเก่ง อดทนจนถึงที่สุด ประนีประนอมยอมความได้ อะไรไกล่เกลี่ยได้ก็ไกล่เกลี่ย แต่ถ้าเกิดอะไรใด ๆ แล้วมันดูแบบหลายหนหลายครั้งจนเกินจะเยียวยา นางจะ หันหลังแล้วไม่หันหลังกลับนะคะ แล้วชาวราศีพฤษภคุณอย่าไปเป็นแฟนเก่าเขานะ น้อยมากชาวราศีพฤษภ 7-80% ไม่ให้คะแนนแฟนเก่าเลยเนาะนะคะ Energy นี้นะคะก็บอกเอาไว้ว่าถ้าชาวราศีพฤษภที่มาเห็นคลิปวิดีโอนี้กำลังคิดว่าอปัดไปง้อดีไหมลองไปง้อก่อนนะบางครั้งถ้ามันเกิดจากความผิดของชาวราศีพฤษภเองเนี่ยก็ต้องยอมให้เขาดุด่าว่ากล่าวหรือลงโทษเราเป็นบทเรียนบ้างนะ เขาจะได้สบายใจขึ้น เขาจะได้ happy มากขึ้น แล้วความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันก็จะได้แก้ไขได้นะคะ ให้ทะเลาะกันเพื่อเรารู้จักกันมากขึ้น บางทีการใช้อารมณ์มันอาจจะไม่ใช่ข้อแก้ไขเสมอไป หลายคนแบบ fierce อะเนาะ ช่วงนี้ fierce มากอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่คำแนะนำนิดนึงค่ะว่านะคะ คำแนะนำของThe Romance Angel ค่ะ พลังงานไพ่เป็นอะไร You deserve love ว้าว deserve love และ you deserve love ค่ะ คุณเป็นคนที่จะต้องควรได้รับความรักอยู่แล้ว แล้วก็นะมันเป็น energy ที่ให้พลังงานค่อนข้างที่จะบวกมาก ๆ เหมือนเราเป็นคนที่ควรที่จะต้องได้รับความรักอยู่แล้ว แล้ว children ค่ะ เฮ้ย ชอบนะ กลับไปโฟกัสที่เรื่องลูก เรื่องความสดใส เหมือนเราเป็น 14 อีกครั้ง ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นการให้ความรักกันใหม่ๆ เริ่มรักกันใหม่ๆ สร้างความรักที่ดีต่อกัน มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า หมายถึงการสร้าง energy ที่สภาพการมันไม่ดูตึงเครียดมากไปกว่านี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปัดแนะนำเลยว่าถ้าคุณสามารถมอบความรักให้แก่เขา แล้วเขามอบความรักให้คุณ เรากลับไปเป็น 14 อีกครั้ง เราไปโฟกัสเรื่องลูกเต้า บางคนไม่เคยมีแผนเรื่องมีลูกเลยนะ บางที children ไม่ได้แปลว่าเด็กอย่างเดียวนะ บางคนอยากจะมีสัตว์เลี้ยงเล็กๆน้อยๆเพื่อมาประสานความรักของเราให้มันดูแบบว่า จากแห้งแล้งสดชื่นมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ บางคนอาจจะมีแผนที่จะแบบว่าเฮ้ยไปมีลูกกันไหมหรือจะแต่งงานกันมีลูกกันปีไหนนะมันเป็นเรื่องของการแบบเฮ้ยกลับไปอยู่ในจุดที่แบบว่า ความเป็นเด็กของเราอะค่ะ มันจะคิดอย่างไม่กลัว แต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานของครอบครัวหรือผู้ใหญ่อะมันจะต้องแบบว่ามั่นคง แข็งแรง ปีนี้ทำอะไร ปีหน้าทำอะไร แต่ Children ให้พลังงานของความที่ไม่ได้กลัวอะไร และสนุกแล้วมีความสุขกับมัน ลองดูนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์หรือการ balance ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันน่าจะดีขึ้นสำหรับคุณก็ได้ด้วย เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ @pathora99 นะ ใครสนใจในเรื่องของ Ebook ค่ะ Ebook แปลคำทำนายไพ่ 78 ใบให้คุณไปศึกษา ในเรื่องของคำแปลไพ่ได้ด้วยตัวเอง ปัดแปลจากประสบการณ์เป็น 10 ปีนะไปท่องจำให้แม่นยำและพัฒนาฝีมือตัวเองไปเป็นหมอดูมืออาชีพเนาะนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ สนับสนุนได้ตามความศรัทธาไม่มีข้อผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็หวังว่าชาวราศีพฤษภจะลดความ fierce ลง และก็ไปสร้างบรรยากาศของความเป็นโรแมนติกนะคะ ให้เรารู้สึกอีก 14 อีกครั้งกับแฟนเนาะ เราจะเหมือนรักกันแรก <laughs> นะหลายๆอย่างก็จะได้อีโก้น้อยลงนะคะแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังจนซีเรียสจนมากเกินไปใช่ไหมไม่งั้นมันจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือว่าขัดแย้งกับเรื่องที่เราหวังมากเกินไปเพราะว่าคุณก็รักเขาแล้วเขาก็รักคุณแล้วก็ยังรอคุณไปง้ออยู่นะชาวราศีพฤษภนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ